เวลาแอดทำคลิปเล่าเรื่องเวลาชาตินู้นชาตินี้นะครับเข้ามาขอพบท่านผบทอรวมไปถึงนะครับเข้าขอไปศึกษาดูงานนะครับเยี่ยมชมกองบงกองบินนะครับเยี่ยมชมเครื่องบินอะไรต่างๆของประเทศไทยหรือว่าของกองทัพอากาศไทยเราเนี่ยเพื่อนๆหลายคนนะครับก็มักจะมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเฮ้ยอะไรนะแอดนะมันเขามาล้วงความลับนะความลับรั่วไหลอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบความลับอะไรต่างๆของกองทัพไทยนะครับมันจะรั่วไหลไปให้ต่างชาติที่เขาเข้ามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศ india singapore ฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้นะครับที่แอดเคยทำคลิปเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายคนเลยแบบเป็นห่วงเป็นใยมากๆนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวความลับเขารั่วไหลไปบอกเขาหมดอะไรมันโง่เง่าดักดานอะไรขนาดนี้ซึ่งมันจะเป็นจริงอย่างที่เพื่อนๆบอกหรือเปล่าแต่แอดขอบอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าในคลิปนี้แอดจะไม่ได้มาเล่านะครับว่าทำไมจีนนะครับเขามาฝึกกับไทยแล้วจีนนั้นเขาได้อะไรจากไทยบ้างอันนี้แอดยังไม่เล่านะครับเพราะว่าข้อมูลอะไรต่างๆนะครับที่แอดจะทำคลิปเรื่องราวเรื่องนั้นนะครับแอดกำลังอาติดต่อนะครับกับหน่วยงานติดต่อกับเพื่อนๆหลายๆคนอยู่นะครับว่าเดี๋ยวขอข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับที่สามารถเอามาเผยแพร่ได้นะครับรอรวบรวมข้อมูลให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแอดจะทำคลิปเล่าว่าจีนได้อะไรนะครับจากการฝึกกับไทยให้แบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับและที่สำคัญไทยได้อะไรจากการฝึกกับจีนด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะอัดรวมกันไปเลยในคลิปเดียวนะครับแต่คลิปนี้นะครับยังไม่ใช่เรื่องราวเรื่องนั้นนะครับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าชาติต่างๆนะครับที่เขาเข้ามาดูงานในประเทศไทยอะไรนี้นะครับเขานั้นจะได้อะไรกลับไปนะครับไทยจะสูญเสียข้อมูลความลับทางราชการนะครับสูญเสียอะไรอย่างไรไปหรือเปล่านะครับที่เพื่อนๆหลายคนชอบมาคอมเมนต์นะครับเวลาชาติต่างๆเขามาเยี่ยมเยือนในประเทศไทยกันเนี่ยมันจะเป็นจริงอย่างที่เพื่อนๆพูดกันหรือเปล่านะครับถ้าไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ชาติต่างๆนะครับขอเข้ามาดูเครื่องบินรบในไทยนะครับขอเข้ามาเยี่ยมชมนะครับรวมไปถึงขอเข้ามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติงานการฝึกซ้อมอะไรพวกนี้นะครับของกองทัพเรานั่นเองแหละครับแล้วเพื่อนๆก็จะบอกว่าเฮ้ยนั่นนะเขามาเอาความลับเราไปโง่มันโง่มันจริงๆไปบอกความลับโน่นนี่นั่นนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับการที่ทางประเทศต่างๆนะครับเข้ามาเยี่ยมเยือนเนี่ยซึ่งประเทศไทยนะครับเวลาเราจะรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับอันนี้ขอพูดเฉพาะในวงแคบนะครับแขกบ้านแขกเมืองทางการทหารเพียงเท่านั้นนะครับเวลาเราจะรับแขกบ้านแขกเมืองทางการทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดอะไรก็แล้วแต่นะครับอันดับแรกเลยที่ประเทศไทยเราต้องทำนะครับนั่นก็คือเช็คระดับความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆก่อนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดประเทศที่มานะครับอย่างเช่นประเทศ singapore เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับประเทศ singapore ก็ยังมีการเช่าพื้นที่นะครับในประเทศไทยเพื่อที่จะฝึกบินนะครับฝึกซ้อมอะไรต่างๆนะครับเราก็จะเผยแพร่ข้อมูลนะครับให้กับทางประเทศ singapore นั้นได้รู้ในระดับหนึ่งละกันนะครับสมมติมีสามระดับนะครับคือ basic ทั่วไปนะครับสองคือ ระดับหาข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะครับส่วนอันดับสามนะครับก็ข้อมูลเชิงลับนะครับและไอ้ข้อมูลเชิงลับนี่ก็จะแบบมีลับลึกลึกลับมากมากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับมีตั้งแต่ลับมากลับที่สุดนะครับแล้วก็ลับแบบจำเพาะเจาะจงบุคคลที่สามารถเข้าถึงได้อะไรพวกนี้นะครับข้อมูล basic นี่ก็จะมีแบบ basic พื้นฐานเลยแล้วก็ basic basic นะครับคือแบบไม่ให้รู้อะไรเลยรู้แค่ข้อมูลผ่านโลกออนไลน์นะครับ search Google ก็เจออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างให้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับเวลาประเทศไหนมานะครับหนึ่งเลยนะครับประเทศไทยของเรานะครับก็ต้องมีการเช็คแล้วว่าไอ้ประเทศนี้นะครับมีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายกับประเทศไทยหรือเปล่ามีโอกาสที่จะมารบกับเราหรือเปล่านะครับและเขาเดินทางมาครั้งนี้เพื่ออะไรนะครับโดยก่อนที่เขาจะเดินทางมานั้นนะครับไทยก็ได้มีการทำการเสาะหาข้อมูลนะครับโดยสำนักงานข่าวกรองนะครับของกระทรวงกลาโหมนะครับที่ประจำอยู่ตามสังกัดของกองทัพนั้นๆนะครับซึ่งทอก็มีนะครับทบก็มีทรก็มีนะครับที่จะมีหน่วยข่าวนะครับเพื่อที่จะสืบหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะไปรู้วัตถุประสงค์จริงๆนะครับของการเดินทางมาเยือนของประเทศเหล่านั้นนะครับส่วนถ้าเกิดว่าประเทศเหล่านั้นมาแล้วเนี่ยและแบบอาจจะมีการสร้างความเสียหายนะครับหรือเป็นประเทศที่แบบไม่ค่อยพอขี้หน้ากับประเทศสักเท่าไหร่นะครับคือไม่ไม่พอใจไอ้ไอ้ไทยนี่แบบนี้อยากจะโบกมันสักทีแล้วเกินแต่แบบเราก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่ากองทัพมันดีมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้อย่างเช่นวัยรุ่นกุนขแมนั่นเองนะครับซึ่งวัยรุ่นกุนขแมนะครับก็มีการเดินทางมาเยี่ยมเยือนนะครับกองทัพอากาศไทยในช่วงปีที่ผ่านมามั้งแอดไม่แน่ใจนะครับเวลานั้นนะครับเขาได้มีการเดินทางมาเยี่ยมเยือนนะครับในกองทัพอากาศรวมไปถึงนะครับการขอเดินทางมาดูเครื่องบินขับไล่รุ่น Gripen ซี ดี ของประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับแต่ตอนนั้นนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยอย่างที่แอดบอกไปนะครับอะไรที่เราโชว์ได้อะไรที่เราให้เขาเห็นได้นะครับเราต้องวิเคราะห์ก่อนครับว่าไอ้ประเทศที่เขามาดูนั้นนะครับเป็นประเทศที่สามารถจะมาบูบี้กับเราได้หรือเปล่าหรือมาจะจะจับบีบแขนหรือจะยุกขึ้นมาเปิดโบกเปิดวออะไรกับเราได้หรือเปล่านะครับซึ่งโอกาสที่ประเทศกัมพูชาหรือว่าวัยรุ่นกุนคาเมนั้นนะครับจะมาโบกกับเราเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับทางกองทัพเราเลยแบบจำกัดวงนะครับเหมือน feel ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนึกภาพถ้าเกิดใครได้ดูยูทูบเบอร์อะไรต่างๆนะครับที่เดินทางไปประเทศเกาหลีเหนือนะโดนทหารนะครับบีบล้อมนะครับจำกัดให้ดูได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับคือแบบนั้นเลยครับคือเวลาคนของกองทัพเขมรนะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยเรานะครับก็ได้มีการส่งทหารนะครับไปเฝ้าคุ้มกันไปดูแลนะครับไป support อย่างดีบอกว่าดูทางซ้ายนะครับอย่าหันไปทางขวาดูทางหน้านะครับอย่าหันไปทางหลังอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆของเรานั้นไม่มีการนำมาโชว์ให้กับทางประเทศนั้นๆได้ดูกันอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญข้อมูลที่เราจะป้อนให้เขาได้รับรู้นั้นนะครับก็คือข้อมูลที่เราต้องการให้เขารับรู้ครับ มันไม่ใช่ข้อมูลจริงๆที่เราต้องการให้เขารับรู้ในส่วนของประเทศที่แบบพร้อมที่จะเปิดวอร์กับเรานั่นเองละครับนี่นะครับก็คือการยกตัวอย่างนะครับการเดินทางมาเยี่ยมเยือนจริงๆนะครับของประเทศที่เราจะไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาโบกเราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเปิดวอร์กับเราได้ทุกเมื่อนั่นเองละครับเวลาเราป้อนอะไรให้เขานะครับเพื่อนๆไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆแล้วนะครับเวลาเขาป้อนข้อมูลนะครับเขามีจิตวิทยาอะไรหลากหลายชั้นนะครับสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลนะครับเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามนั้นรู้ไปอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับมันเป็นหลักการจิตวิทยาซึ่งแอดก็ไม่ไม่ขอ detail นะครับเพราะมันคือความลับส่วนประเทศไหนนะครับที่เขาเดินทางเข้ามาแล้วแบบเออประเทศนี้ดีนะประเทศนี้เป็นมิตรกับเรานะมีการค้าขายอะไรกันนะครับเราก็จะเปิดเผยนะครับข้อมูล basic พื้นฐานนะครับรวมถึงข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับให้เขาได้เรียนรู้นะครับว่าไอ้ข้อมูลส่วนนี้นะมันสามารถเอาไปปรับใช้ในกองทัพเขาได้นะครับและที่สำคัญเวลาเขามานะครับเขาไม่ได้มาเอาข้อมูลจากเราอย่างเดียวนะครับเขานำข้อมูลของประเทศเขาและข้อมูลนะครับของประเทศรอบๆเขาด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นตอนที่ฟิลิปปินส์เดินทางมาเยือนไทยนะครับเขาก็ได้มาติดต่อพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่นะครับและก็ระบบการฝึกของไทยแต่ไทยก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเฮ้ยเราไปฝึกกันอย่างนี้นะเราบินอย่างนี้นะเราขึ้นเวลาไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราก็แบบโชว์ประมาณ long term ของเรานะครับว่าเนี่ยวิสัยทัศน์เราเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งอะไรที่สามารถถ้าเกิดสืบๆหน่อยก็สามารถรู้ได้นะครับแต่อาจจะแบบไม่ได้เปิดเผยเปิดวอให้ทุกคนได้แบบเห็นกันชัดเจนทั่วโลกนะครับเหมือนข้อมูล basic ทั่วไปนั่นเองนะครับเหมือนตอนที่ india มานะครับเขาก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะมีการสั่งซื้อนะครับเครื่องบิน Gripen E Gripen F เข้าประจำการด้วยนั่นเองนะครับแล้วเวลาเขามานะครับก็ได้มาพูดคุยกับนักบินนะครับพูดคุยกันแล้วก็ดูท่าทางการบินของ Gripen นะครับรวมไปถึงอะไรต่างๆนะครับที่เป็นข้อมูล detail เล็กๆน้อยๆที่สามารถแชร์กันได้หรือสามารถรับรู้ได้จากบริษัทซาบของทางสวีเดนนะครับซึ่งไอข้อมูลเชิงลึกและเชิงลับนะครับขั้นสุดยอดที่สามารถเอาไปทำการสืบสวนและเอาไปวิเคราะห์แล้วสามารถสู้รบกับกองทัพเราได้เอามาโจมตีกับกองทัพเราได้เนี่ยผมรับประกันให้เพื่อนๆฟังตรงนี้เลยครับว่าไม่มีทางรั่วไหลนะครับหรือว่าหลุดไปให้ชาติอื่นๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในประเทศไทยเราได้รับรู้อย่างแน่นอนนะครับแอดเอาหัวเป็นประกันเลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาเห็นแล้วนะครับในกองทัพเรานะครับว่ากองทัพเราอยู่กันยังไงอะไรยังไงนะครับแต่เขาได้เห็นแค่กองทัพเราต้องการจะให้เขาดูเพียงเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ว่า รับเขาอย่างเดียวนะครับ ประเทศไทยเราก็เดินทางไปถึงกองทัพอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับ ยังมีการส่งคนนะครับเข้าไปศึกษาและเข้าไปเรียนนะครับในประเทศต่างๆนะครับ หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งไอ้ประเทศต่างๆเรียนประเทศต่างๆที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ไปเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ เขาไปเรียนโรงเรียนทางการทหารนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนชั้นผู้นำนะครับ เป็นโรงเรียนนายร้อยนะครับของประเทศต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลแลกเปลี่ยนและก็เป็นตัวกลางนะครับที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆเลิกกังวลใจตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะครับ อย่าเข้าใจผิดและก็อย่าแบบเฮ้ยกองทัพมันโง่จังเลยว่าให้เขาเข้ามาดูบ้านเราอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าประเทศที่มีโอกาสจะมาเปิดวอร์กับเรานะครับ เขาได้รับข้อมูลอย่างแน่นอนครับ ข้อมูลที่เราต้องการให้เขารู้ครับ ซึ่งนั่นแหละครับ เราจะได้เปรียบทางการข่าวและทางการทหารครับ ซึ่งจะเป็น detail อะไรยังไงนะครับแอดเปิดเผยไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องขออภัย แต่ต้องให้เพื่อนๆนะครับ เข้าใจกันให้ตรงกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าไปแบบกองทัพคิดอะไรยังไงนะครับ อย่าไปอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้รู้เหมือนที่ทางกองทัพเขารู้นะครับ เพื่อนๆจะไม่มีคำนั้นหลุดออกมาจากปากอย่างแน่นอนละครับ ซึ่งไอ้คลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกไปมันไม่ใช่คลิปการเกี่ยวกับการฝึกเครื่องบินอะไรนะครับ เป็นเกี่ยวกับการเยี่ยมเยือนต่างๆ ว่าประเทศที่เขามาเยี่ยมเยือนเรานะครับ เขาจะได้อะไรจากเรานะครับ และเราจะได้อะไรจากเขานั่นเองนะครับแล้วคลิปต่อไปนะครับแอดกำลังรวบรวมข้อมูลเมื่อรวบรวมข้อมูลครบเมื่อไหร่นะครับ และข้อมูลมันถูกต้องเมื่อไหร่เป๊ะๆนะครับแอดจะทำคลิปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจีนนั้นเขามาร่วมรบกับเราเนี่ยเขามาซ้อมรบกับเราเนี่ยเขาได้อะไรนะครับเขาได้อะไรจากเราและเรานะครับได้อะไรจากเขา เดี๋ยวข้อมูลครบเมื่อไหร่สัญญาครับว่าแอดจะทำคลิปเล่าเรื่องนั้นให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแบบหนำใจจุใจอย่างแน่นอน แบบว่าเฮ้ยจีนมาร่วงรู้ข้อมูลของเราหมดแล้วอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวรอฟังคลิปเต็มๆครับว่ามันจะเป็นแบบที่เพื่อนๆคิดกันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการเดินทางมาเยี่ยมเยือนของชาติต่างๆนะครับ ว่าเขาจะได้รู้อะไรได้เห็นอะไรบ้างนะครับแอดก็ต้องขอแบ่งๆไว้นะครับว่าต้องดูนะครับว่าชาติมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่แอดเล่าไปข้างต้นละครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับการเดินทางมาเยี่ยมเยือนของชาติต่างๆ ผูกความสัมพันธ์อะไรกับประเทศไทยเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นวิเคราะห์นะครับผ่านมุมมองของเพื่อนๆนะครับลงมาใต้คอมเมนต์แอดเราอ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมแชร์นะครับให้เพื่อนของคุณนั้นได้เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ และมาตัดข้อสงสัยตรงนี้ว่ากองทัพมันบูจีนะครับคือไปโชว์ข้อมูลเขารู้กันหมดแล้วหมดไส้หมดพุงแล้วอันนี้ก็แชร์เพื่อนๆที่ยังเข้าใจผิดในส่วนนี้ได้รับรู้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนั้นฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาแอดทำคลิปเล่าเรื่องอะไรที่เด็ดๆน่าสนใจนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Taking six shots, are you coming With me. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?